แต่พี่สงสัยว่า
ครับ
กลองไอ้จุกมันตีดังเสียงตุ๊ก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 ได้ด้วยเหรอ
มันเปิดเทปมันเปิดเทป
อ๋อเหรอ
ครับ
เปิด backing track
แล้วมันก็มาเอาเงินพี่ว่ามันเล่น ออกโทรทัศน์อยู่ ออกโทรทัศน์อยู่
น้องงงเฮ้ยรายการประกวดร้องเพลงมันเล่นกันขนาดนี้เลยเหรอไม่มีเกี่ยวกับเรื่องของดนตรีหรือตัวโน้ตแม้แต่นิดเดียว
โอ้ไม่เถื่อนอยู่ไม่ได้นะคะไม่เถื่อนอยู่ไม่ได้นะคะ
ร้อยมุกพันห้า
กรรมการครับคนแรกนะครับ
พี่
ไปซะแล้วไปซะแล้ว
เดี๋ยวขอดูก่อนว่าหลับหรือตาย หลับแค่หลับ
ชอบเล่นแกล้งอยู่เรื่อยเลย
แกล้งทำเป็นว่าเล่นมุกหลับแล้วตอนหลับจริงก็จะได้บอกว่าเล่นมุก
เล่นมุก
แหมพี่ดูว่าทำเป็นรู้
นี่ไง
วันนี้ศิลปินเราจะเป็นศิลปินผู้หญิงแล้วก็ออกแนวเสียงเพราะเสียงดี
สายพลังสายพลัง
สายพลัง
สายพลัง
บุ๋มจุฑามาศบุ๋มจุฑามาศ
โอ้โหอันนั้นกระบังลมพังหมดแล้ว
ไปหมดแล้วเดินเอาข้างไปแล้วนะ
ไอ้บ้าคนไม่ใช่ลูกปู่
เป็นการประกาศให้รู้ไปเลยนะคะว่าผู้หญิงดำเนี่ยส่วนใหญ่จะเก่งทุกคนเลยแล้วพลังเสียงก็สุดยอดใช่ไหม
ใครดำใครดำ
เงาเสียงที่มาต้นฉบับที่มาในวันนี้
แก้มไม่ดำ
เหรอ
แก้มไม่ดำ
เหรอให้ให้ไปยืนคู่กับหนูข้างนอกไหมอ่ะ
โอ้โหมีวัดอย่างนี้เลย
ไม่แต่พี่บอกว่าพี่บอกว่าตั๊กก็ไม่ได้เป็นคนดำนะ
จะเขย่าทำไมอ่ะ
ท่านสุดท้ายครับอยากให้มาตลอดเวลาแต่ว่าจริงๆคิวเขาไม่ค่อยว่าง
ไม่หรอกเราต้องเอาออกไปคนนึงเขาถึงจะได้มาไง
อ๋อ
ใครที่อยากให้เขามามากอ่ะจะเสียสละไหมล่ะไก่อยากให้กล้องมาไหม
เอาเงียบเอาเงียบ
เงียบ เงียบ ไก่
เงียบ
ผมนั่งกับกล้องได้สมมติว่าต้นหอมมาเลยไหม
มาเต็ม
ผมก็นั่งด้วยกันได้อย่างนี้ นั่งด้วยกันไม่มีอะไรทำได้เพื่อรายการ
ดูแล้วเหมาะสมมาก
โซดาลีโอนี่ตีหัวแตกเลยวะ
พี่จะดึงออกมา
พี่ครับตอนตอนมาที่แรกไม่เห็นบอกว่ามีการกันครับ
ไอเราก็เห็นสมยอมนี่เมื่อกี้เฮ้ยพี่ดำกว่าทัก
เออ
พี่ดำกว่าน้องเขา
ไม่ไม่พี่น้องทาตัวมาน้องทาตัวมา
จริงป่ะ
ทายดำใช่ไหม
ไม่หรอกไม่หรอกดูดี
ขอบคุณค่ะ
ดูดีเอ้าจริงดูดี
ผอมลงด้วย
ดูดีผอมลงด้วย
ไม่เหมือนทางโน้น
ใครว่าตักดำผมเถียงแทนอย่างนี้เขาเรียกว่าเขียว ถีบพี่นะกลัวมันถีบ
พี่ตั๊ก
ถีบน้องเก้งผมเหรอ
พี่ตั๊ก
พี่ตั๊กแต่พี่ตั๊กเป็นไอดอลของหนูเสมอ
เน่ไง
ได้โปรดพูดความจริงให้ฉันไดีนว่ารักคู่จริงก่อนทิ้งกันไป
อย่าอย่าหยุดร้องดีกว่าพี่เขาร้องดีกว่าพี่เขาอย่าร้อง
ไม่เลย
มาแก้มร้องอย่างนี้พี่เขาไม่อายตายเลย
ตายเลยนะ
กระบังลมพี่เขาไม่ไหวแล้ว
ก็ร้องท่าเลยท่าเลย
แต่อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าตอนที่ดิฉันอายุเท่าแก้มเนี่ยนะคะดิฉันก็ร้องอย่างแก้มเนี่ยแหละค่ะ
เหรอ
แต่อยากจะบอกแก้มว่าแก้มเรามีผัวสักสองสามคนมีลูกสักหนึ่งคนเดี๋ยวแก้มก็เหมือนพี่นี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
อะไรฮะ
ผัวสองสามคนมันแปลว่าอะไรครับผม จะบอกนะว่า
นี่จะเอะอะโวยไปก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ
ร้อนตัวทำไม
เล่นเฉยๆก็ได้พี่ไม่เห็นต้องเดือดร้อนอะไรเลย
โอ้โหเยอะเว้ยเยอะไปหมดเลยเว้ย
แล้วจะเข้าคิวตอนกี่โมง
ผมเรียบร้อยแต่เมื่อวานแล้ว
โอ้ยตาย
น้องงงเฮ้ยรายการประกวดร้องเพลงมันเล่นกันขนาดนี้เลยเหรอไม่มีเกี่ยวกับเรื่องของดนตรีหรือตัวโน้ตแม้แต่นิดเดียว
ร้อยมุกพันห้า